มัดรวมความสวยน้องณดาลูกสาวกบสุวนันท์ออร่าฉ่ำอยากเห็นเป็นนางเอก โตเป็นสาวออร่าความสวยเนี่ยเต็มสุดๆเลยละค่ะสำหรับน้องณดา ลูกสาวคนโตของคุณแม่กบสุวนันท์หากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของคุณแม่กบนั้น ก็มักจะได้เห็นว่าเธอนั้นจะออกมาโพสต์ภาพอัปเดตความสวยของลูกสาวอยู่เป็นประจำ แต่ละภาพที่โพสต์เนี่ยก็จะได้รับคำชื่นชมจากแฟนคลับเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ และอยากเห็นน้องณดานั้นเป็นนางเอกละครด้วย วันนี้เราก็ได้รวบรวมภาพความน่ารักและคลิปของน้องณดามาให้ทุกๆคนได้ชม บอกได้เลยค่ะว่า DNA น้องพรีเมียมมากเลยค่ะ ได้พ่อได้แม่มาอย่างละนิด สวยและก็น่ารักแบบนี้ขึ้นแท่นนางเอกได้สบายๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ